ลม สายฟ้า สายฟ้าแห่งความพิโรธ ขาของข้า <laughs> อะไรกันเนี่ย ขยับไม่ได้ น้อย เอลิหมัดเพลิง บ้าน่ะ มันไม่เป็นอะไรเลยเหรอ มันกันไฟ เจ้าไม่ต้องพยายามหรอกนะ <laughs> ละลายไปซะ ท่านมาร์ติน กดงั้นเหรอ ท่านทำแบบนี้ท่านคิดดีแล้วงั้นเหรอ <laughs> ข้าก็บอกไปแล้วนี่ว่าข้ามาที่นี่เพื่อฝังศพของพวกเจ้า อ๋อ สวยงามมาก หืม สลามงั้นเหรอ <laughs> ว้าเยอะหมดเลย พวกแกรู้ไหมล่ะว่าตัวไหนคือตัวจริงของข้า ถ้าพลังของข้ายังอยู่ พวกนี้ก็แค่หนอนเท่านั้น ได้เวลาปิดฉาก เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราจนมุมแล้วนะ เอ๋แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวงั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย เย่เฉียงระวัง เย่เฉียง เกิดอะไรขึ้น เย่เฉียงติดอยู่ข้างในหิน ตายไปซะ Steam Cannon ยิง กำแพงสลาม หืม แขนของข้า อ้า โอ้ย สิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ นั่นมันคืออะไรกัน เอ๊ะ มังกรดิน ไม่ต้องตกใจไป นั่นไม่ใช่มังกรดิน เย่เชียงทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ปีศาจ นี่มันเผ่าปีศาจ จงฟังและปลาบปลื้ม นี่คือสิ่งที่ประสานกัน ระหว่างเวทมนต์และจักรกลสมัยใหม่ ยักษ์ เราจะสู้กับมันยังไงล่ะ ไม่ต้องกลัว ข้าอยู่นี่ ท่านยาลุ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้นี้คุณจะอวดดีใช่ไหม เสียงของเย่เชียง เจ้ายังไม่ตาย เจ้านี่คือของที่มาจากโลกอื่นงั้นสินะ เจ้าสิ่งนี้มันสุดยอดจริงๆ ขนาดเผ่าคนแคระยังไม่สามารถสร้างสิ่งของแบบนั้นได้เลย เจ้านี่ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆเลย ข้าก็แค่ใส่จินตนาการตอนที่ข้าสร้างสรรค์ลงไปด้วย ข้าก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้ เอาละงั้นตอนนี้ข้าตั้งชื่อให้เจ้านี่ว่าลัคกี้วัน 2 นาทีก่อน ดูเหมือนว่าพวกเราจะจนมุมแล้ว เรียบร้อย เราก็แค่ใส่จินตนาการภายในหัวลงไป ในแต่ละส่วนควรจะทำงานยังไง และตอนนี้ก็ใช้พลังของหินสีแดงทำงาน จงตื่นขึ้นมา ลัคกี้วัน และเราเองก็สามารถใช้หินแต่ละประเภทในการสร้างส่วนประกอบต่างๆตามประเภทของมัน ก็ลองมาวัดกันอีกสักรอบสิ อุ๊ยอุ๊ยไม่เป็นไรเลย โถ่ยมันเป็นสิ่งที่ใหญ่เกินไป ลองอีกที เอาไป ระวังเจ้านั่นมันละลายเหล็กได้ ลัคกี้วันสร้างมาจากคริสตัลแดงเพลิง อะไรนะคริสตัลแดงเพลิง ต้องรีบไปหาคนมาช่วย พวกเจ้าแอบเข้าเมืองโดยพลการ และตอนนี้เจ้ายังคุกคามครูของสถาบัน โทษของพวกเจ้าคือตายเลยนะ เจ้าพูดอย่างกับว่าสิ่งที่เจ้าทำก่อนหน้านั้นมันถูกต้องอย่างนั้นแหละ โอ้ย เจ้าต้องการที่จะฆ่าอาจารย์มาร์ติน พวกเราไปเยี่ยมพระราชาสักหน่อยดีกว่า เฮ้อเจ้าได้รับเงินมาจากกลุ่มมังกรม่วงเท่าไหร่ล่ะ ข้าเองสามารถให้เจ้าได้มากกว่านั้นอีกนะ สนใจมาร่วมมือกันสักหน่อยไหมล่ะ เจ้ารู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา เจ้าไม่รู้หรอกว่าคนที่อยู่ฝั่งข้ามีอำนาจเพียงไหน <laughs> เดี๋ยวข้าจะไปบอกท่านอุปราชให้พิจารณาตำแหน่งของพวกท่านให้ <laughs> ขอบคุณครับ สมาชิกราชวงศ์โทบัต <laughs> สมาชิกตระกูลราชวงศ์โทโบโน สมาชิกของกลุ่มมังกรม่วง คงต้องรบกวนพวกท่านแล้ว ไปนำของมาเร็วเข้า กรุณาดูนี่ครับ ทำไมมันน้อยจังเลยล่ะ นี่คือทั้งหมดของพวกเราเลยนะครับ ท่านพี่ ข้าก็ว่ามันน้อยจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นราคามาเยอะมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังได้แค่นี้เอง พวกเรากำลังทำธุรกิจกันอยู่ไม่ใช่หรือไง ถูกต้อง ขึ้นราคาไปอีก5 เท่า ยังไงซะพวกเราก็เป็นคนกำหนดราคาอยู่แล้ว <laughs> บ้าไปแล้วขึ้นราคา5 เท่า ท่านครับมีข่าวด่วนครับ มีอะไร มาตินสาขาการหลอมกลับมาจากเหมืองแล้วครับ มาพร้อมกับหินโลหะทองคำที่มหาศาลมากเลยครับ พวกเราก็ส่งยาลุไปจัดการแล้วนี่ ท่านยาลุแพ้แล้วครับ อะไรนะ ประตูตะวันตก ทำไมมีทหารเยอะขนาดนี้ ดูเหมือนว่าข่าวของเราจะมาถึงที่นี่แล้วนะหยุดทหารอย่ามาขวางทางข้า ข้ามาที่นี่เพื่อหาหัวหน้าของพวกเจ้า ไม่จำเป็นต้องหา หัวหน้าซาโตและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพวกเขาอยู่ในการประชุม เจ้าต้องไปหาหลักฐานจำนวนมากมาสู้กับพวกเรา ข้ารู้เรื่องราวที่พวกเจ้าบุกเข้าไปในเมืองหมดแล้ว จับมัน ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เจ้าก็เอาเขาด้วยงั้นหรือ เราก็มีเรื่องที่จะรายงานในการขึ้นราคาของพวกหินในเหมืองกัน <laughs> ข้ามาเห็นเจ้าในคาบเรียน ข้าคิดถึงเจ้าจริงๆ คนอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดกับข้า เหมือนข้างั้นเหรอ ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าพวกเจ้าจะทำอะไรโง่ๆแบบนี้ แต่ถ้าเจ้ายอมมาอยู่กับข้า ข้าจะไม่เอาเรื่องอะไร เมื่อกี้พูดว่ายังไงนะ ใจเย็นๆก่อนเว้ย เดี๋ยวก็ได้ไปนอนในคุกหรอก มาติน เจ้ารู้ใช่ไหมว่าเจ้าทำผิดเรื่องอะไร จับกุมตัวทุกคน ยอมแพ้ซะแล้วมากับพวกเรา ถอยไป <laughs> เซอร์ติซัก ถึงแล้วนะโดโลน่า งาข้าไม่อยากที่จะลงเลย เราสามารถขี่ม้าได้หลังจากเสร็จสิ้นจากที่นี่ หลังของเจ้ายังหอมเหมือนเดิมเลยนะ เซอร์ติซัก ตรงนี้เป็นเขตรับผิดชอบของหน่วยกลุ่มมังกรม่วง เจ้ามีธุระอะไร ข้ามาตามคำบัญชาของฝ่าบาท ให้พามาตินไปสอบสวน นี่เจ้าล้อข้าเล่นอยู่หรือไง เขาทำผิดในพื้นที่ของกลุ่มมังกรม่วง แต่จะให้มอบตัวคนที่ทำผิดให้เจ้าเนี่ยนะ ถอยไปบูริ เลนเนส นี่คือคำสั่งของฝ่าบาท เจ้าก็อยู่ฝั่งนั้นงั้นเหรอ บูริ เจ้าลืมสิ่งสำคัญไปหรือเปล่า นี่คือคำสั่งของฝ่าบาท แผ่นดินที่เจ้าเหยียบอยู่ตอนนี้ก็เป็นของฝ่าบาท เลนเนสไหนๆแล้วพวกเราก็เป็นเชื้อสายราชวงศ์เหมือนกัน ทำไมเราไม่มองข้ามเรื่องนี้ให้ผ่านไปล่ะ หากเจ้ายอมรับความจริงว่าเจ้ามีเชื้อสายราชวงศ์ เจ้าก็จงจำไว้ว่าข้าเป็นอาของเจ้า หัวใจของข้า เพราะว่าเจ้าไม่มีขอบเขตพลังเวทไง เจ้าเลยทนแรงกดดันตรงนี้ไม่ได้ ขอบเขตพลังเวทของเขามากจริงๆ บูริข้าว่าเรายอมให้เขาเถอะ ใช่แล้วใช่แล้ว เจ้ายอมรับความจริงไหมว่าแองกัสอยู่ข้างกายเจ้า และทำให้เจ้ารู้สึกว่าเจ้าไร้เทียมทาน ข้าจ่ายให้เขาเพราะว่าความเคารพ เพราะว่าเขาเป็นพี่ชายของข้า แต่ในสายตาของข้า เจ้ามันก็แค่สวะดีๆในราชวงศ์ ฉันขอโทษจริงๆ ฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วทำไมเจ้าไม่อยู่ชั้นเรียนฮะ โอ้ย เจ็บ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 ขอโทษครับ เราจะต้องช่วยไหมเนี่ย อย่าเลย มีหวังโดนอาจารย์โดโลน่าฆ่าตายแน่ๆเลย เซอร์ติซักจับข้าไปแทนเถอะ ทำไมเจ้าทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ ฝ่าบาทไม่ต้องการให้ท่านโดนจับหรอก แล้วที่ว่าจะจับไปสอบสวนล่ะ ข้าก็แค่พูดเพื่อให้ท่านปลอดภัยเฉยๆ พวกเราทำให้เจ้าลำบากอีกแล้วสินะเซอร์ติซัก คราวหน้าคราวหลังก็อย่าทำเรื่องแบบนี้อีกล่ะ ข้ายังไม่อยากเห็นเจ้าตาย เข้าใจแล้ว ยีเปย อีกไม่นานจะมีงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ของฝ่าบาท ซึ่งแต่ละชั้นเรียนจะต้องหานักเรียนที่ดีที่สุดเข้าร่วมงาน ข้าเรียกเจ้ากับเรนเนส เจ้าคิดว่าไง มันเป็นงานแบบไหนงั้นเหรอ แค่เรนเนสคนเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง ข้าต้องการเย่เป่ยในฐานะนักเรียนชั้นเรียนดาบ ข้าจะเอาทั้งสองมีปัญหาหรือไง แล้วเจ้าคิดว่ายังไงล่ะ เจ้าจะไปพร้อมกับข้าไหมในฐานะนักเรียนชั้นเวทมนต์ ข้ายังไม่ได้ตัดสินใจเลย เอาล่ะพวกเราเดินไปคุยไปด้วยกันเถอะ จะได้ไปอธิบายเรื่องนี้ให้ฝ่าบาทฟัง ตกลง เมื่อไหรจะปล่อยข้าไปแล้วเนี่ย เข้าใจแล้ว แต่ว่าซาโต้เป็นหัวหน้าของกลุ่มมังกรม่วง พวกเราไม่สามารถทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ เดี๋ยวข้าจะหารือกับท่านอุปราชก่อน ทำไมไอ้เด็กเปรตนี่ถึงได้เป็นพระราชาได้ฟะ แต่ว่าพวกเขาขึ้นราคาของเองตามอำเภอใจทำให้ทุกคนเดือดร้อน และตอนนี้ก็เป็นภาระช่องโหว่ของเหมืองที่ใหญ่มากเลยในตอนนี้ แต่ท่านอุปราชบอกว่าในตอนนี้พวกเราต้องการทุกอย่างมาก แต่ให้ปล่อยไปก่อน สรุปคือท่านจะบอกว่าให้คนที่กระทำผิดลอยนวลไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอครับ คนที่ทำผิดจะได้รับโทษ เข้ามาทำมะเขืออะไรฟะ ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ ฝ่าบาท ในระหว่างที่ข้ามา ข้ารู้เรื่องราวทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว และข้าได้ทำการสอบสวนว่ารองหัวหน้าหน่วยของกลุ่มมังกรม่วง ได้ทำการขึ้นราคาของหินมากกว่าเดิม ราคาของหินที่หัวหน้าหน่วยสั่งไว้ และได้ทำการทุจริตส่วนต่างๆนั้นเอาไว้เอง และตอนนี้เองเขาก็ได้รับโทษแล้ว ข้าเป็นคนที่เกลียดการทุจริตที่สุด แต่แล้วเรื่องของหินล่ะ เจ้าจะเอายังไงต่อ ท่านเป็นคนที่มีคุณค่าต่ออาณาจักรของพวกเรา ท่านมาร์ติน นักเรียนของท่านก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เอ๊ะ สายตาเจ้านั่นเหมือนกับต้องการที่จะฆ่าเราเลยแฮะ ฝ่าบาท ข้ามีคำเสนอแนะ พูดมาเลย ทำไมเราไม่ย้ายธุระเรื่องของการเก็บหินคริสตัลโลหะทองคำไปยังหน่วยกลุ่มมังกรขาว และชั้นเรียนสาขาการหลอมเลยล่ะ อะไรนะ ฮะ ท่านอุปราชท่านเอาจริงงั้นหรือ ไม่ต้องห่วง ทั้งหมดข้าจะคุยกับอาจารย์ยาลูให้เอง เรื่องของงบทางทหาร ก็ให้หน่วยของมังกรขาวจัดการไปเลย มึงไม่ใช่คนดีไอ้แก่ เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำ งั้นก็เอาตามที่ท่านว่าเลย มาร์ติน ข้ามีเรื่องให้ท่าน ช่วยจัดการให้หน่อย เชิญรับสั่ง ท่านอุปราชจะไปเหมืองทางทิศตะวันออก เพราะงั้นข้าเลยจึงอยากเลื่อนเวลางานเทศกาลออกไปก่อน งานเทศกาลจะจัดขึ้นในฤดูร้อน ข้าอยากให้ท่านสร้างสนามประลองภายใน 10 วัน รับทราบ คล้ายๆโอลิมปิกบ้านเราเลยแฮะ ท่านอุปราช ข้ายังไม่เข้าใจเลยเรื่องที่ท่านโยกย้ายงานให้หน่วยของข้า เซอร์ติซักเจ้าเป็นนักรบที่สำคัญ เจ้ากลายมาเป็นทหารแนวหน้าตั้งแต่อายุ 15 และพลังของเจ้าสามารถจัดการพวกปีศาจได้สบายๆ เจ้าจำเป็นต้องฆ่า หลังจากที่เจ้ากลายมาเป็นบุตรบุญธรรมของกุโระเจ้าก็ออกจากแนวหน้ากลายมาเป็นองครักษ์ของฝ่าบาท ดาบของเจ้าที่ใช้ล่าสุดตอนไหนเจ้าจำได้หรือเปล่า หน้าที่ของข้าตอนนี้คือปกป้องฝ่าบาท ทั้งหมดที่ข้ามาตรงจุดๆนี้ล้วนมาแต่ความต้องการของท่านพ่อ และสิ่งที่ข้าต้องการหน้าที่แห่งนี้คือการทำหน้าที่ของหัวหน้ากลุ่มมังกรขาว ในการองครักษ์ความปลอดภัยให้องค์ฝ่าบาทเท่านั้น ไม่มีใครอยากปล่อยประเทศให้กับคนที่ไม่เคยเป็นผู้นำมาก่อนหรอกนะฝ่าบาทก็คงยังเป็นเด็กอยู่ และนั่นคือหน้าที่ของข้าในการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และทำให้อาณาจักรยิ่งใหญ่ขึ้นยังไงล่ะ ก็จริงที่ฝ่าบาทยังเป็นเด็ก แต่การปกครองประเทศ ท่านจะปกครองด้วยพลังในการกดขี่ประชาชนอย่างนั้นเหรอ โอ้โห กูโรไม่ได้บอกกับเจ้าเรื่องสถานการณ์ในตอนนี้หรือยังไง นั่นข้าก็จะถามท่านอยู่เหมือนกัน ท่านทำอะไรกับพ่อของข้า จะสู้กันตรงนี้จริงๆงั้นเหรอ รับพลังของข้าไว้ ถ้าพวกเขาสู้กัน พวกเราต้านเขาไม่ไหวแน่ หัวหน้า หัวหน้าข้ามีข่าวด่วนรีบมารายงาน เกิดอะไรขึ้น ท่านกุโระท่านกุโระผูกคอที่ห้องหอสมุดส่วนตัวตอนนี้เสียชีวิตแล้วครับ อะไรนะ กุโระเจ้าคงจะหมดหวังจริงๆแล้วสินะ เป็นอะไรหรือเปล่า บอกไปเจ้าก็ไม่เข้าใจ เรื่องของเรเนสสินะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นหรอก อย่าได้กังวลไปเลย เรื่องที่ข้ากังวลคือเซอร์ติซักต่างหาก แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มเรื่องตรงไหนดีนะ แล้วตัดสินใจหรือยังว่าจะเข้าเป็นตัวแทนสาขาไหน ฉันตัดสินใจได้แล้วว่าจะเข้าเป็นตัวแทนนักดาบ นึกว่าจะไปกับเรนเนส ไม่ต้องเป็นห่วงความรู้สึกของข้าไปหรอกนะข้ารู้ว่าเรนเนสนั้นแข็งแกร่ง และข้าอยากที่จะสู้กับเขา เรนเนสเขาดูดี และเขายังจัดการกับตัวเองได้ และเขายังเป็นราชวงศ์อีกด้วย เขาก็น่าสนใจดีนะยุยเหมือนว่าเจ้าจะลืมตัวตนของข้าไปนะ หรือว่าจะลองลิ้มรสการโดนทารุณดูสักหน่อยดีไหมนะ ไม่ครับ ไม่ กุโระเขาเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งเลย เขาเป็นคนที่เอาใจใส่องค์ราชา และประเทศนี้เป็นประเทศที่ดีกว่าใครๆ ตอนนี้ทุกคนอยู่ภายใต้การครอบงำของอุปราช ตอนนี้คงเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้มาก ถ้าเจ้าจะแก้แค้นล่ะก็ข้าก็จะช่วยเจ้าเอง ข้าก็ด้วย พวกเจ้าลืมอะไรไปหรือเปล่า เขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเลยนะ สมัยที่เขายังเป็นหนุ่ม เขาเคยปะทะกับราชาปีศาจซอสโอซ่า นั่นเป็นเหตุผลเดียวที่เผ่ามนุษย์กล้าแข่งข้อกับเผ่าปีศาจ นางกำลังพูดถึงพ่อของเจ้าปะ ข้าได้ยินมาว่าท่านพ่อเล่ามาว่า มีมนุษย์เพียงคนเดียวที่หนีรอดออกมาจากท่านพ่อได้ ถึงเขาจะไม่ใช่พ่อที่ให้กำเนิดข้า แต่เขาเป็นพ่อที่ทำให้ข้ามีชีวิตอีกครั้ง 20 ปีก่อน ครอบครัวของข้าอาศัยอยู่หมู่บ้านเล็กๆ ทางทิศใต้ ครอบครัวของข้าไม่ได้ร่ำรวย และมีพ่อที่เป็นเสาหลักของครอบครัว จนกระทั่งมีโจรเข้ามาปล้นหมู่บ้านของพวกเรา พ่อของข้าเป็นแนวหน้าที่ปกป้องทุกคนในหมู่บ้าน แต่ก็ถูกฆ่า ท่านพ่อ โอ้ยไอเด็กเวน ตายซะ ใครขัดขืนข้าทิ้งให้หมด ไม่นะ ท่านพ่อทุกคนตายกันหมดแล้ว แต่ว่าไม่เห็นศพของน้องชาย แล้วก็ได้มารู้ที่หลังว่าน้องชายถูกขายตัวไปเป็นทาสของเผ่าปีศาจ หลังจากนั้นข้าก็ฝึกฝนเพื่อแข็งแกร่งขึ้นและตามหาน้องชายของข้า เมื่อข้าอายุครบ 15 ปีข้าก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มทหาร นี่เจ้าหนู อายุเท่าไหร่ ข้าจะเป็นผู้บังคับบัญชา ข้าฝึกฝนไปเรื่อยๆจนสามารถฆ่าพวกเผ่าปีศาจได้ และในตอนที่ข้าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ข้าเฉียดตายมานับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งวันหนึ่งข้าได้พบท่านพ่อ เขามาเยี่ยมหน่วยทหาร ได้โปรดสังหารข้าที ข้าอยากตาย สถานการณ์แบบนี้หน่วยแพทย์หายหัวไปไหนกันหมดล่ะ หน่วยแพทย์พวกเราเองก็มีอุปสรรคในการเดินทางเพราะเผ่าปีศาจเองครับ เซอร์ติซักเจ้าเป็นบ้าไปแล้วเหรอ หน่วยแพทย์เองก็คงจะมาไม่ทัน เขาคงจะทรมานเปล่าๆ ก็ใช่ แต่ว่าการตัดสินใจฆ่าคนแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เจ้า เด็กคนนี้น่ะเหรอ ที่เรียกว่าผู้กล้าที่ฆ่าผู้บังคับบัญชาอีกฝั่งได้ ข้าไม่ใช่ผู้กล้า และข้าเองก็ไม่ชอบชื่อนั้นเหมือนกันด้วย เรียกข้าว่าผู้บังคับบัญชาการจักรวรรดิเซอร์ทิซักนี่เจ้า ถ้าเจ้าเกลียดการฆ่าฟันทำไมเจ้ามาเป็นทหาร น้องชายของข้าเป็นทาสของเผ่าปีศาจที่ข้ามาเป็นทหารก็เพื่อโค่นเผ่าปีศาจและนำน้องชายข้ากลับคืนมา และช่วงข้าที่เป็นทหารข้าก็ได้รู้มาว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะศึกครั้งไหนก็ย่อมมีคนตายอยู่ดี แต่เขาไม่ต้องมาตายแบบนี้ ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งครอบครัวของหมอนี่เป็นใครด้วยซ้ำสิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือพยายามมากกว่านี้ ทหารคนนี้ชื่อเรดเขาเป็นลูกน้องของข้า เขาทำตามคำสั่งของข้ามาโดยตลอด เราอายุ 17 ปีเท่ากัน แล้วก็เรายังมีเด็กอีกเยอะที่เป็นแบบนี้ ถ้าข้ามียศที่สูงกว่าตอนนี้ ข้าจะมีพลังมากพอที่จะพาน้องชายข้ากลับมาได้ ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด แค่ตอนนี้เหนื่อยไปพักก่อนนะ กริยาของเจ้าแบบนั้นคืออะไรกัน ถ้าเจ้าอยากเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น เจ้าก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับข้าสิ ตกลงไหม และหลังจากนั้นข้าก็ได้เข้ามาอยู่ภายในสังกัดกลุ่มมังกรขาว ท่านพ่อมีความคิดความต้องการว่าอยากให้ทุกเผ่าพันธุ์ในโลกใบนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ และนั่นทำให้ข้ายอมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะให้ทุกเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันมาอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ เผ่าปีศาจเองก็ต้องการแบบนั้น แต่ว่าโดนหักหลังซะก่อน แล้วจะเอายังไงต่อไปดีล่ะ ก็ต้องทำให้ดีที่สุด เป็นยังไงบ้าง เจ้าออกไปก่อน รับทราบ ท่านพ่อเอามาด้วยหรือเปล่า โอ้ กูโลในเมื่อเจ้าก็ไม่อยากอยู่แล้ว ก็ต้องตามเก็บพวกที่เหลือต่อ ข้าจัดการทุกอย่างไว้ให้แล้ว วันพรุ่งนี้เจ้าจะต้องไปเข้าเรียนสาขาวิชาธนูในวันพรุ่งนี้ ข้าไม่เข้าใจ เจ้าจะต้องเข้าร่วมงานพิธีของอาณาจักร แล้วก็จับตาดูมันไว้ให้ดี สนามประลองเก่า